โครงการรถไฟสายบ้านไผ่นครพนมซึ่งเป็นโครงการอภิมหาโปรเจกต์หลายท่านหลายคนบอกว่าเป็นโครงการในตำนาน นานขนาดใดในวิดีโอเฮามีคำตอบเฮาสิไปฮู้จักความเป็นไปเป็นมาความเป็นมาเป็นไปก่อนสิก่อกำเนิดโปรเจกต์นี้ก่อนสิเกิดโปรเจกต์ในตำนานนี้ว่ากันว่าคันผู้ใดอายุบ่ยืนบ่มีบุญบ่มีวาสนาได้นั่งรถไฟสายนี้มันเป็นจังซั่นอีหลีบ่ในวิดีโอนี้มีคำตอบโครงการรถไฟสายบ้านไผ่นครพนมซึ่งผ่านจังหวัดมหาสารคามจังหวัดร้อยเอ็ดจังหวัดมุกดาหารและก็ไปสิ้นสุดที่สะพานมิตรภาพ3จังหวัดนครพนมระยะทางรวม355กิโลเมตรแบ่งออกเป็น2สัญญาสัญญาที่1นั้นระยะทาง180กิโลเมตรเงินลงทุน 27,000 ล้านบาทสัญญาที่2ระยะทาง175กิโลเงินลงทุน 28,000 ล้านบาทส่วนในสัญญาที่1และสัญญาที่2ผู้ใดได้งานผู้ใดเป็นผู้รับเหมานั้นในวิดีโอก่อนหน้านี้เฮามีรายละเอียดสามารถไปสอบเบิ่งย้อนหลังได้แต่ข้อมูลที่มันน่าสนใจกว่านั้นก็คือโครงการนี้เป็นโครงการในตำนานนานขนาดถึงกว่า50ปีเลยทีเดียวรอนานถึงกว่า50ปีจึงจะเริ่มต้นการก่อสร้างโครงการนี้ได้คันผู้ใดอายุบ่ยืนก็บ่มีบุญก็บ่มีวาสนาได้นั่งรถไฟสายนี้ในวิดีโอนี้ลำดับต่อไปเฮามีรายละเอียดของโครงการว่ามันเริ่มต้นจากบ่อนใดผู้ใดเป็นผู้ริเริ่มเริ่มจากมื้อใดปีใดพ.ศ.ใดโปรดมาตั้งใจฟังข้อมูลอันสำคัญของโครงการในตำนานซึ่งเป็นข้อมูลที่น่าสนใจเริ่มต้นที่จะก่อกำเนิดที่จะเกิดโครงการนี้ว่ามันเริ่มต้นจากปีพ.ศ.ใดถ้าพร้อมแล้วก็ขอเชิญทุกท่านมาฟังข้อมูลที่เป็นข้อมูลสำคัญของการริเริ่มโครงการนี้นำกัน
เสริมศักยภาพในการแข่งขันบนเวทีประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนด้วยโครงข่ายทางรถไฟสายใหม่ในภาคอีสานตอนกลางและตอนบนอย่างบูรณาการที่ผ่านมาการรถไฟแห่งประเทศไทยได้ศึกษาความเป็นไปได้เบื้องต้นของการก่อสร้างทางรถไฟตามแนวพื้นที่เศรษฐกิจในภูมิภาคตะวันออกเฉียงเหนือพบว่าเส้นทางสายบัวใหญ่ร้อยเอ็ดมุกดาหารนครพนมรวมระยะทาง368กิโลเมตรมีความเหมาะสมคุ้มค่าในการลงทุนมากที่สุด โดยคณะรัฐมนตรีได้มีมติเห็นชอบให้ก่อสร้างทางรถไฟสายดังกล่าวเมื่อวันที่ 29 กรกฎาคม 2540 แต่จากวิกฤตเศรษฐกิจทำให้ต้องชะลอโครงการไว้ก่อน ต่อมาเมื่อวันที่ 4 ตุลาคม 2548 คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบให้ทบทวนผลการศึกษาเดิมพร้อมทั้งศึกษาความเป็นไปได้ในการพัฒนาเส้นทางสายขอนแก่นเชียงยืนยางตลาดโพนทองมุกดาหารเพื่อเชื่อมโยงพื้นที่เศรษฐกิจระหว่างตะวันออกถึงตะวันตกของภาคอีสานในปี 2555 การรถไฟแห่งประเทศไทยได้ให้ศึกษาทบทวนรายงานผลการศึกษาเดิมโดยพิจารณาแนวทางเลือก 4 เส้นทางได้แก่แนวทางเลือกที่ 1 สายบัวใหญ่ร้อยเอ็ดมุกดาหารนครพนมรวมระยะทาง 380 กิโลเมตรแนวทางเลือกที่ 2 สายขอนแก่นเชียงยืนยางตลาดโพนทองมุกดาหารนครพนมรวมระยะทาง 314 กิโลเมตรแนวทางเลือกที่ 3 สายอุดรธานีสกลนครนครพนมรวมระยะทาง 247 กิโลเมตรแนวทางเลือกที่ 4 สายบ้านไผ่มหาสารคามร้อยเอ็ดมุกดาหารนครพนมรวมระยะทาง 336 กิโลเมตรผลการศึกษาพบว่าแนวทางเลือกที่ 4 มีความเหมาะสมมากที่สุดเนื่องจากสามารถเชื่อมต่อกับแนวเส้นทางรถไฟในปัจจุบันที่สถานีบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นซึ่งเป็นเส้นทางที่เชื่อมโยงการขนส่งสินค้าเกษตรกรรมและอุตสาหกรรมไปสู่ประเทศเพื่อนบ้านได้อย่างมีประสิทธิภาพอีกทั้งยังเป็นแนวเส้นทางที่ก่อให้เกิดผลกระทบทางด้านสิ่งแวดล้อมน้อยที่สุดทางรถไฟสายบ้านไผ่มหาสารคามร้อยเอ็ดมุกดาหารนครพนมมีทั้งหมด 14 สถานีวิ่งผ่าน 14 อำเภอ 6 จังหวัดเพื่อสร้างโอกาสทางเศรษฐกิจให้กับชุมชนและยังเชื่อมต่อไปยังเขตเศรษฐกิจในประเทศลาวเวียดนามและจีนอีกทั้งสามารถเชื่อมต่อการเดินทางและขนส่งสินค้าจากด้านตะวันออกถึงตะวันตกผ่านอำเภอแม่สอดจังหวัดตากเพื่อไปยังประเทศเมียนมาเส้นทางนี้ช่วยเสริมโครงข่ายระบบรถไฟที่มีอยู่เดิมให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้นและสนับสนุนการค้าชายแดนซึ่งจะนำไปสู่ความเข้มแข็งของประชาคมอาเซียนต่อไป เมื่อวันที่ 9 กรกฎาคม 2556 การรถไฟแห่งประเทศไทยได้ว่าจ้างกลุ่มบริษัทที่ปรึกษาประกอบด้วยบริษัท MAA Consultant จำกัด บริษัทโชติจินดามูเชล คอนซัลแทนท์จำกัด บริษัท PB เอเชียจำกัด และบริษัทพลีดีเวล็อปเมนต์คอนซัลแทนท์จำกัด ให้ดำเนินการศึกษางานสำรวจออกแบบรายละเอียดทางวิศวกรรมและจัดทำรายงานการวิเคราะห์ผลกระทบสิ่งแวดล้อมโครงการก่อสร้างทางรถไฟสายบ้านไผ่มหาสารคามร้อยเอ็ดมุกดาหารนครพนมเพื่อดำเนินการก่อสร้างโครงการในลำดับต่อไปโดยมีขอบเขตการศึกษาของโครงการครอบคลุมด้านต่างๆดังนี้ 1. งานสำรวจรวบรวมข้อมูลผลการศึกษาและการดำเนินงานโครงการต่างๆที่เกี่ยวข้อง 2. งานวิเคราะห์และศึกษาความเหมาะสมด้านวิศวกรรมเศรษฐกิจสังคมการเงินและแนวทางการลงทุนที่เหมาะสม 3. งานออกแบบและจัดเตรียมเอกสารประกวดราคา 4. งานจัดทำรายงานการวิเคราะห์ผลกระทบสิ่งแวดล้อม 5. การประชาสัมพันธ์และการมีส่วนร่วมของประชาชนตลอดระยะเวลาการศึกษาของโครงการการรถไฟแห่งประเทศไทยได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการมีส่วนร่วมของประชาชนเพื่อให้ทุกภาคส่วนได้รับทราบและแสดงความคิดเห็นต่อการพัฒนาเส้นทางโครงการจึงได้จัดให้มีกิจกรรมด้านการมีส่วนร่วมของประชาชนอย่างต่อเนื่องโดยจะนำข้อเสนอแนะและความคิดเห็นที่ได้มาพิจารณาประกอบการศึกษาเพื่อลดผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นต่อประชาชนให้มากที่สุดเพื่อให้เกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืน
รถไฟสายนี้เพิ่นได้เริ่มต้นการก่อสร้างเมื่อวันที่ 16 มีนาคม 2566 เมื่อสิ้นสุดโครงการก็คือวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2570 เมื่อเฮาได้รอคอยมาแล้วรวม 50 ปีฉะนั้นอีก 4 ปีข้างหน้าได้ใช้ได้นั่งแน่นอนรถไฟสายนี้ฉะนั้นหมู่เฮาประชาชนก็หายใจยาวๆไว้อย่าเพิ่งเป็นอีหยังไปก่อนนะครับอีก 4 ปีรออีก 4 ปีคงบ่นานนะครับเฮาสิได้นั่งเฮาสิได้ใช้บริการไหนๆก็รอมาถึง 50 ปีแล้วท่านมีความคิดเห็นประการใดสามารถคอมเมนต์มาเล่าสู่กันฟังได้เกี่ยวกับรถไฟโครงการนี้ท่านใดที่มีข้อมูลในเชิงกว้างและก็ลึกกว่านี้สามารถแชร์มาเป็นวิทยาทานให้แก่กันได้ขอขอบพระคุณอย่างยิ่งขอขอบพระคุณสำหรับท่านที่บ่กดข้ามโฆษณาขอขอบพระคุณสำหรับท่านที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe สำหรับค่ำคืนนี้ขอให้ท่านนอนหลับฝันดีฝันเห็นผีตัวใหญ่ๆสบายดี